กราบสบายดีเนาะทุกคนมื้อนี้มาพบกับ THUANG BAOLAO เช่นเก่าเช่นเคย เนื่องจากว่าปิดกล้องมาดนเด้ทุกคน ปิดมาได้อาทิตย์หนึ่งเนาะ มื้อนี้ก็จะมาพูดคุยเกี่ยวกับการไปการมาเนาะบ่ได้เปิดคลิปมาอาทิตย์หนึ่งเนาะทุกคน เนื่องจากว่ากลับบ้านเมียเนี่ยได้อาทิตย์หนึ่งเนาะ แล้วก็มากายาง มาจำเนาะมาจำยางให้มันเป็นแถวเนื่องจากว่าเราปลูกยางตอนนั้นเนาะ ปลูกยางตอนนั้นช่วงเดือนสิบเนาะทุกคนนี่ก็มาจำลกแต่ละต้นเอามาจำเนาะนี่ก็เป็นเมียของข้าพเจ้าเนาะทุกคนย่างกลับบ้าน ไปสวนแล้วก็ย่างกลับเนาะเพราะว่าตะกี้บ่ได้อัดคลิปเนาะนี่อัดคลิปตอนกลับบ้านเนาะทุกคนเมื่อยบ่
Thì vũ hoa có bất thích đùa anh.
แม่นี่จะเป็นเหล้าเข้าเนาะเหล้าเข้าของอาณาไทยบ้านของเมียข้าพเจ้าเนาะทุกคนนี่เขาจะเฮ็ดเหล้าเข้าปะเป็นแบบนี้เนาะนี่เหล้าเข้าเฮ็ดเหล้าเข้าใหญ่ๆจะเฮ็ดเฮ็ดให้ไก่เนาะทุกคนแล้วก็แบกมาปะอยู่นี่เนาะเวลาเขาจะกินเขาก็เอาข้าวอยู่นี่มาตากแห้งแล้วก็เอามาซีซีแล้วก็จึงได้กินนะทุกคนป้ามื้อนี้แดดร้อนทุกคนเอ้ยร้อนหลายฝนบ่ตกจักหน่อยแดดออกร้อนเนี่ยประมาณเดือนกว่าๆเลยทุกคนชาวบ้านจะมิดจีรีเนาะเพราะว่าส่วนหลายเขาจะไปไร่ไปนาเนาะช่วงนี้แม่นช่วงฤดูการเก็บเกี่ยวเนาะทุกคนมามาเฮาใส่เลย นี่ คอกหมู นี่จะเป็นคอกหมูคอกไก่ อืม ได้ อ่ามีอายกล้องตลอดเนาะ อัดคลิปก็ได้ประมาณ ห้าเดือนเลยเนาะทุกคนเมียก็ยังอายกล้องคือเก่าเนาะ ในเด็กน้อยเตะบ้าน เดินเตะบ้านของไทยบ้าน ว่าตัวมานะฮักทุกคนเลยนี่ อ๋อตัวมาเนี่ย